พี่มันคิดว่ามันจะช่วยเราได้เหรอ
แต่ผมรอดไปแค่
เอิญเจอ
ตัวใหม่ป่ะ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่รู้
มันจะขึ้นแค่รอบเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่มันขึ้นสองรอบ
เออเหรอ
ผมรอดเพราะผมอยู่แถวขอบแมป
ผมก็เช่นเดียวกัน
การวางแท่นไม้ทิ้งใส่ฆาตกรจะสตันฆาตกรเฮ้ยแล้วมึงมาเกิดอะไรตรงบนเนิน3คนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย4คนใครอยู่ข้างล่างเนี่ยปั่นแม่งเลยไปเร็วอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ไม่ได้ปั่นนะ
กูเอง
ใครปั่นทางกูมือนะ
อยากรู้ป่ะตัวอะไร
ตัวอะไรทำไมอ่ะ
ปืน
อ๋อ
อะไรสลิง
เฮ้ยคนนี้ไม่เล่น Valorant เว้ยคนนี้ไม่ได้ Valorant ไม่แม่นไม่แม่น
ปืนบ้านใหญ่
คนนี้ไม่ได้ Valorant ไม่แม่นไม่แม่นเชื่อกูเฮ้ยแมวมาแล้วนะ
ดิ่งมาว่ะหลบดิหลบดิ
ระวังโดนคืนนะเอิญนะ
ทางป่ะนะ
อยู่ไหนอะ
อุ้ย
แล้วอยู่เนินนั่นน่ะ
อะไรไม่เล่น Valorant ยิงกูไม่โดนหรอกไอสัตว์กูออก Blade Mail
ฮะ
นั่นมันฮอนหรือเปล่าวะ
Blade Mail ไม่น่าเกี่ยวกับ Valorant นะ
จะซ่อมเครื่องเดิม
เพื่อนมันไม่มีอะไรให้กูกระโดดเลยอ่ะ
ธนาโฟเบีย
ธนาธร
ฮะ
ว้ายเขาหันมามองเอิญทำไมอ่ะ
ผมต้องการฮีน
ว้าย
ผมต้องการฮีนผมต้องการฮีนอ่ะ
ว้ายติดที่อะไรเนี่ยอ้าวล้มอีกแล้ว
ไม่ว่ะ
เออ
ทำให้ระเบิดครับผม
ไป save กันละไม่รู้ละ
เอิญจำที่เราเล่นด้วยกันเมื่อคืนได้ไหมเอิญ
ไม่ได้
ที่เราเจอเดสลิงอ่ะแล้วเราวิ่งไปปะหน้ากับเขาตลอดเลย
อ๋อ
ถือว่าช่วยเอิญละกันสงสาร
อะไรกันวะ
แมวเด้ง แมวเด้ง
เพลเพล
ก็เมื่อกี้เอิญล้มไงแล้วก็ไปถ่ายจี่หน้า
แมวเด้ง
เออว่าฮิวกันก่อนดีกว่า
ฆาตกร
<laughs>
ฮิวให้กูด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมกันต่อ
sniper ปะ
ปั้ง
ทำไมมันฮิวนานจังวะเอิญ
ธนาโฟเบียไง
เอิญตัวใหญ่แน่เลย
อืมสายโยกซ้ายนะ
ไม่ไม่ ธนาโทถ้าคนเจ็บเยอะก็ยิ่งฮิวช้าขึ้น 2%
โอ้
โอ้
ยไอเอิญ เอิญเอิญเอิญปล่อยกูเอิญ
เขาไม่รู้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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> เอ๊ะ
โดดซะดังเลย
ไอ้วงแชร์นี่แตกบ่อยเลยเนี่ย
เล่นไพ่กันอยู่กำลังก้มเล่นก้มเก็บตังค์กันเลยอะ
ผม
ไอ้ล้มไม้เลยสัตว์
ต้องแก้ผมก่อนดิ
สรุปเกมนี้มีผมปั่นเครื่องคนเดียว
เฮ้ยผมปั่นแล้วเออน่ะลากมาใส่
เอิญ ปั่นไปเลยมึงปั่นไปเลย กูยกให้นะทีนะ
นี่บนบ้านบนบ้าน ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
<laughs>
อะไรวะ
มีของโมปล่อยมันไปงั้นแหละ
เอาอะไรเฮีย
มีหัวหมู มีหัวหมู
เขาโซนเหรอ
ไม่ได้โซนนะไม่ได้โซนไม่ได้โซนไม่ได้โซน
เขาอยู่ใกล้มากเลยนะ
เออแต่อยู่ใกล้อ่ะ
มีหัวหมูมา
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปไกลมากไปไกลมาก
เออ
เออว่าเขาวิ่งกลับมาแน่เลย
จะทำก็รีบทำมาเร็วกูไม่ตาดำบอกนั่นบอกอยู่ว่าไปไกลแล้ว
เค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 
ฮิวกูด้วยเออ
ฮิว
กลับกลับเขากลับเขากลับเขากลับ
โอ้โหเฮาฮิว
ผีแล้ว
เขากลับ
พ่อง
ผมไม่ได้โกหกผมพูดจริง
ไม่ใช่กลับอะแม่งกูบอกเลยกูขอแมสดีๆได้ไหมอะกูมีแทงหลังอยู่กูจะเล่นกับมึงให้คุ้มเลย บ้านฟ้ามีมา เออมึงไม่ได้เล่น Valorant กูเก่งกว่ามึงไอ้เหี้ยไอ้ควาย
บ้านใหญ่ครับ
แน่จริงก็มาแน่จริงก็มาแบ่ แน่จริงก็มาแค่นั้นแหละ
เขาเป็นใครอ่ะผมไม่รู้จักนะ
แบ่ เฮ้ยอะไรทำได้แค่นี้เหรอเล่นเป็นเปล่า Valorant อะ
เออ
อย่าเพิ่งหมดนะเฮ้ยมึงรีบยกกูมึงรีบยกกูมากูจะเล่นกับมึงอีกรอบมาเร็วๆรีบยกไอ้สัตว์เร็วๆไอ้เหี้ยไม่มายกกูมาดิไอ้เหี้ย
เอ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  เอ
เอาไอ้โดนนะ ไอ้ตอม
ตามมาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้าตามมาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้า
กูบอกเลย กูมึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่โคตรดี
เล่นมึงมาควาย กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
เอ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 
หลุดพี่ คุยเอ้ยมึงเหลืออีกแค่นิดเดียวไอ้สัตว์กูจะกดโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ยไอ้ฆาตกรคุยไอ้สัตว์มึงมาลดแล้วหนึ่งหนึ่งกับกูได้นะไอ้เหี้ยกูจะเอา Sheriff ยิงหัวมึง
ลองตะขอขาวสวิช
กูว่ากูว่านะมันไม่น่าเกี่ยว
เอิญฉีกดิเอิ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
แล้วต้อง
ญฉีกดิเอิญฉีกดิเอิญฉีกดิ
<chuckles>
ไม่ช่วยนะ
ช่วยเอ็นไปช่วย
เอิญดึงดิเอิญดึงดิ
โอ้
ว้าย
ยมึงสอนกูอะไรขนาดนี้ใครอยู่ข้างหน้าระวัง
ยิ้มเลย
เฮ้ยใครวะ
ไอ้ตังไปช่วยหน่อยก็ได้นะ
<chuckles>
ใครโดนอ่ะมึงบอกกูดิใครโดนอ่ะอ๋อโอเคกูรู้แล้วว่าใคร เดี๋ยว
ไปมีบอลโล่เอ็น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 มีบอลโล่
ลบกูก่อนกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ไหนต้อมอยู่ไหนอะ
โอ้ ยมึงรักกูเหรอมึงถามกูอีกแล้วเนี่ย
<chuckles> น่าสงสาร นั่นน่ะสิ
ยังจะโดนอีกเหรอ ชิบหายแล้วกูไปเนี่ยหวันน่ะสวรรค์น่ะกูมาแล้ว
โคบไว้โคบไว้
โดนนั่นน่ะ
โอ้
ไหนละ
อ่างไปมันยกกูแล้วเพื่อน
แม่
มากล่องนะบ๊ายบาย
ใช่ลาก่อน ซึ่งกูจำได้ว่าฮุ
บุยบุย
กอยู่ใกล้มาก โอ้ แม่งเอ้ยน้องเอิญแม่งดวงแม่งเอาโชคไว้กลัวกูตายคนแรกเลย
มีปล่อยมือแล้วเครื่องเหรอ
สวิชสวิตมีสวิตมีหัวหมู
ขึ้นไปซีขึ้นไปซีขึ้นไปซี
แล้วมันเอากูขึ้น 3เฟสด้วยนะ
เออสวิตหัวหมู สวิตหัวหมูธนาแล้วก็ ตะขอขาว
กูได้หมุดไหมนะไอ้เหี้ยไม่ได้ปั่นเลย
ก็อยู่บ้านใหญ่
โหศูนย์ เหลือเครื่องเดียวอ่ะ ต่างเล่นอยู่มั้งใช่ปะ
เย็บ
เย็ดเลยอ่ะ
เดินตรงไหนอะ
เย็บ YEP บ้านฟ้าบ้าน
อ๋อ
เยส
ฟ้า
โอเคเออตรงเนิน
แน่นอน แน่นอน
ที่ตอมแขวนอะ
บ้านฟ้าปะวะมันคือที่ไหนวะ
เลย แต่ขาวนีออนสว่างไสวเหมือนตีนอน
บอส
หมายถึงหัว โอ้ไม่เล่นละ
หาแป๊บนึงโฟกัสอยู่
กำลังจะเล่น
เออ ไปกดฆาตกรจะเจอสี่คนนี้ไหมอ่ะ
โอ้ยเกมท้ายแล้วไม่เจอแล้ว
เรียบร้อย ไม่แน่ถ้าพิมพ์ต่ออาจจะมีเรานะ
<laughs> ไม่ <chuckles> พูดไปงั้นแหละ
หลุดแล้ว พี่ฟ้องที่ไหนอะเอออยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเนินครับที่ตอมแขวนอะ
เออใกล้ๆอ่ะเดินมาเลยเดินมาเลยหันซ้ายมา
ดิ่งไปแล้ว
เชี่ยกระดำบักอันนั้นล่าสุดอะ
เขาเล็งพี่ฟอง
เล็งผมที่ไหนอะ
ตามเอิญมาละ
ตาดำถ้าอยู่ใกล้มันไม่ทำงานไม่ใช่เหรอ
กูไอออนไอมั่ว
เอาเหรอ
ตั้งอยู่ไหนอะจะไปฮิวให้ อ๋อนู่น
เอิญแม่งมั่ว
เอา
อย่าว่าเอิญก็เมื่อกี้ตังกับเอิญอยู่ด้วยกันนะเอิญก็ต้องคิดว่า
ไม่ได้อยู่ ยังไม่เห็นเอิญเลยมันอยู่ไหนอะ
เอิญ
แต่เอิญเห็นตัง
เอิญอยู่ข้างๆอ่ะ เอิญอยู่ข้างๆตังอ่ะ
เฮ้ยถูกเครื่องนะเว้ย
โอ้โหยืนรอเลยดีกว่า
จูบไอสัตว์
ไม่เขาขึ้นไปบนเนิน
ขวาบนแล้วไปขวาบน
เฮ้ยมาดิวอลโลมาโลมาดิมันอยู่ข้างหลังฉันอะยังไงก็ต้องยิง
ไม่ได้
มาลงหลังฉันลงหลังฉันลงหลังฉัน
เดี๋ยวบล็อกให้ที
เออนั่นแหละไปแล้ว มาโลเล่นเชคไปแล้วจ้ะ
ไม่ฝึกยิง Vandal ไง แต่มันมาเอากูสาม phase เลยวะไอ้เหี้ยมันแกล้งกูขนาดนั้นเลย
ตามตังต่อ
เดี๋ยว
เล่น Valorant มา
ทำเครื่องเดิม
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกๆท่าน
อุ้ยสวัสดีครับ
ตังมีแทงหลังไหม
บอดบอดเลยบอดบอด
80 80 90 90 95 95 95 95 95 95 100 100 100 100 100
99.3กูตายคนเดียวกูบอก เลย
No one No one
น่าจะครบแล้วนะ
มาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายคนเดียว
เปิดสิเปิดสิ
กูโคตร
แทงหลังได้ทันแล้วแทงหลังได้ทันแล้วแทงหลังได้ทันแล้ว
เปิดประตู
แทงโดนเลยเรื่องนะ
อุ้ย
กลับมาดิฮูฮูเงี้ยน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 
ตรงไหนอะ
ตังมาประตูไหนข้ามบ้านเล็ก
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ประตูบ้านเล็ก
ตัวบ้านเล็กเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บ้านเล็กอยู่ไหนวะ
เออขวาล่างขวาล่าง
ทันไหมเนี่ย
บล็อกบล็อก
เดินได้หมด
กูบล็อกไม่โดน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 
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่หรอเมื่อกี้ใช้ skill นี่
แล้วถ้าเอิญตายเอิญจะได้หมดไหม
น่าจะได้เพราะแต้มแม่งสูงสุดแล้วไอ้เหี้ย แต้มปั่นแม่งเต็มแล้วอะ
บางครั้งแต้มปั่นเต็มก็ไม่ได้แต้มนะ
เอิญห้ามตายนะเอิญต้องรอดนะกูบอกก่อนนะจะได้หมด
เออเอาโลดึงเอาโลดึงเอาโลดึง
เดี๋ยวผมให้มันยิง
นี่พี่
มาเอิญมาดิมามาขอ
อุ้ยเชี่ย
เอิญทางตันไอ้สัส
ไปตัง
รอก่อนเดี๋ยววิ่งไปเอง กูจะมอง
มาได้ปะมาได้ปะมาได้ปะ
เออมันจะตามมาเราหน้าประตูก็ได้
รอหน้าประตูรอหน้าประตูรอหน้าประตู
ตังวิ่งมา
บอกให้รอไม่ได้ให้เปิด
ตังวิ่งมา หายแล้ว
บล็อก
ไป
บล็อก
บล็อกอยู่เว้ย
เอิญชิบหายแล้วมึงกูบอกเลยนะ
ไอฮัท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 พุ่งมานะ
ไม่ได้ฮะ
ไปไปไปกันเดี๋ยวนี้มึงออกกันเดี๋ยวนี้ วุ่นวายอีสปอร์ตชิบหายเลย ได้ไหมเอิญ
ฮะ
ได้ไหมต้องได้แล้วไอ้เหี้ย
ได้ดิ เป็นทองแล้วเย้
killer ชื่อ ชัดชนก
ชาติ
จีจี จีจีครับ
เออกูเปิดกันเลย
เอา killer ก่อนจีจีครับ แล้วก็พิมพ์ตอบไปว่า